เป็นมืดๆสิวะ โอเค รอผู้รับชมก่อนครับ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีรายการนพนันท์ พาซิแตกครับ บ่ได้พ้อกันโดนครับ นี่ครับ มะม่วงครับ เราจะกินมะม่วงนะครับ กินแก้ไอจังหน่อยครับ นพนันท์อยากนี่ พริกน้ำปลาหวานนะครับ นี่ ครับโอเคบางแสง สมแขวมา มาได้ต้น มาครับ เดี๋ยวจะว่า หายไปทางไหนครับรายการยังอยู่ครับแบบว่ามีเวลาว่างเลยครับ กรอบครับ ผมมีหอมแดงครับ ใส่เทียมแทน สวัสดีผู้รับชมสองล้านท่านนะครับ กินกระเทียมอยู่ครับ ใหญ่ มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ กรอบครับ รสชาติกรอบ เป็นบาง มากินครับ ครับ วันนี้เรามาส่งไล่ก่อน บ่สมครับ ว้า บ่สมเพราะหน่อยครับ เบื้องสีหนาวครับ มีกระเทียมนะฮะ เนี่ย ทักทายทุกท่านด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีผู้รับชมห้าล้านท่านนะครับผม อืม โอ้ <coughs> ช่วงหวานเลยครับ อืม ดีดข้าวก็กาแฟครับ <coughs> ก็ต้องถามว่าสมบ่ บ่มีคำตอบครับเบิ่งสีหนาว อืม เอาหยิบคนละชิ้นนะครับ ใครไวใครได้ครับ <laughs> คิดอยากเพื่อนคิดอยากย่ำคำครับ มัน <coughs> พอดีไอว่าเศร้าโอเค เราอยากกินครับอยากกินกระเทียมครับแต่ว่า เลยเอาเลือกช่วยกระเทียมใส่น้ำพริกกับบุงม่วงครับ เป็นไข้หวัดมา สองอาทิตย์แล้วครับเมาแดดครับแย่ <laughs> รายการพาซิแตก พาซิแตกครับ รายการนพนันท์ พาซิแตกครับ มาเดอเบาไมเอครับ สวัสดีผู้ชมหกล้านท่านนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วขอสติ๊กเกอร์คนละดวงนะครับยังไงก็ได้ครับกดไลค์กดหัวเราะกดอะไรก็ได้ครับผม กดหัวใจก็ได้นะฮะ โอ้ เราก็จะซูมไปใกล้ครับ นี่ครับ นี่ก็คือตอนกระเทียมครับ สังเกตเสียงผม เสียงเซ็กซี่นะฮะ สวัสดีผู้รับชมเจ็ดล้านท่านนะครับผม สวัสดีน้องทิพย์ครับผม ไอเส้นน้ำมันนะครับ <laughs> มีแต่เด็กปั๊มเท่านั้นครับที่เติมเต็มให้ผมได้นะฮะ เติมเต็มเติมเต็มหมายถึงเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับจะคิดมากครับ ขอบคุณสติ๊กเกอร์แล้วกันครับ สติ๊กเกอร์ยังไงก็ได้หัวเราะ กดเยี่ยมกด ว้าวกดหัวใจอะไรก็ได้นะฮะ อย่ากดโกรธกับพ่อครับ เราถ่ายทอดสดผ่านช่อง นพนันท์พาซิแตกครับรายการนพนันท์พาซิแตก Channel นะครับ ในช่วงของการไลฟ์สดนะครับ อ๋อขอเงินนะครับก็สั่นหันมาขอสติกเกอร์ขอเงินเนี่ยก็ได้ <laughs> ขอเติมน้ำมันฟรีได้ไหมครับ ขอเติมน้ำมันฟรีได้ไหมครับ ว่าจะกดทักทายกับมือเปลี่ยนไหมครับ มือมันเปลี่ยนครับโอ้ยมือมันเปลี่ยน หยิบคนละตอนครับ หน่วยเดียวครับเนี่ย กินบะหมี่รับรองอยู่บ่ได้ครับ เข้าห้องน้ำแน่นอน สวัสดีช่างน้อยนะครับผม มะม่วงครับเป็นสมครับ <laughs> สมด้วยครับเบื้องหน้าเอา เปรี้ยวครับเปรี้ยว โอ้ ผู้ใดน้ำลายบ่แตกครับ ไปหาหมอได้เลยครับเด้อ เห็นว่าผิดปกติครับ สวัสดีคุณประทินด้วยนะครับ อุ้ยโน่ท่านว่า แปลว่าอย่างน้อโน่ โน่แปลว่าอย่างน้อทิพย์ ได้บุ้ง ห้องตัวภาษาลาวไหม ภาษาอังกฤษได้บุ้ง สวัสดี เจ๊เขียวด้วยนะครับ สวัสดีผู้รับชมแปดล้านท่านครับผม สวัสดีคุณสุภาวดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนั่นแหละครับเดี๋ยวว่าอ่านเสือบุครบ สวัสดีสวัสดีน้องนะสวัสดีผู้ใดเนี่ยน้อยเนาะ สวัสดีสวัสดีน้องสาวครับผม บ่ได้ไลฟ์สดโดนหรอครับบ่มีเวลาเลยครับกลับบ้านค่ำเสมอ กลับจากทำงานประมาณสาม สวัสดีคุณวรรณภานะครับคุณคุณครับคุณวรรณภาสวัสดีโยครับผม สวัสดีน้องนาครับผม หน่อยป๊อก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 ครับ น้ำน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับ วันบอกไทยความ สวัสดีคุณนิลานุชครับผู้ใดน้อนิลานุช คุณคุณนะครับนิลานุช รายการนพนันท์พระสิแตครับ เรากำลังไลฟ์สดนะครับผ่านช่องจอมช่องอบกนะฮะ ช่องน้อยแต่พอตัวครับ พอแล้วครับ ไม่ไหวอ่ะ ไม่หมดครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ